สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องตำรับรักชายากระทะเหล็ก เป็นของสำนักพิมพ์เหลียงฮวา มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มจบ ราคาปกจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมได้มาจากงานเทศกาลหนังสือเริ่มต้นที่เพิ่งจะจัดจบไปนะครับ อ่า จริงๆแล้วมันเป็นสำนักพิมพ์ย่อยของสำนักพิมพ์บงกชแล้วเล่มนี้มันก็ออกมานานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นที่ผมได้มาเนี่ยราคามันจะลดเหลือประมาณสักสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิด สำหรับใครที่อยากจะหานี่อาจจะหาลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ออกมานานแล้ว ก็น่าจะมีขายตามร้านขายหนังสือมือสองหรือตามร้านขายหนังสือใหญ่ๆที่เขายังเหลือสต็อกอยู่นะครับ หรือว่าจะไปรอซื้อตามงานหนังสือที่มันมีหนังสือราคามีหนังสือเยอะมาก็ได้สำหรับเรื่องตำรับรักชายากระทะเหล็กจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าจินถงหลุย จินถงหลุยเป็นเด็กสาวที่ว่าพ่อเธอสั่งสอนมาให้เป็นเชฟเป็นพ่อครัวเพราะว่าต้องสืบทอดกิจการร้านจินหยวน ซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อเสียงโด่งดัง เป็นร้านที่พ่อเธอก่อตั้งมา เพราะฉะนั้นตัวเธอที่เป็นลูกสาวคนเดียวมักจะได้รับการฝึกฝนจากบิดาเป็นคนปากร้ายเป็นคนดุต้องการถ่ายทอดวิชาให้กับลูกสาวพูดง่ายๆคือถ่ายทอดแบบไม่ค่อยปราณีเท่าไหร่ ด้วยความที่พ่อของเธอเนี่ยเป็นคนที่ปากร้ายใจดี ก็ทำให้หญิงสาวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมคน แล้วก็มีการต่อล้อต่อเถียงกันนะครับ แต่ก็เป็นความผูกพันความรักระหว่างพ่อลูกที่ค่อนข้างจะกลมเกลียว แล้วในวันหนึ่งที่พ่อของเธอเนี่ยปลุกเธอประมาณตีสี่ตีห้าเพื่อที่จะลากไปฝึกฝนในครัวนะครับผมกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือแผ่นดินมันไหวแล้วทำให้ร้านถล่มขึ้น เธอซึ่งเสียชีวิตวิญญาณก็ได้ย้อนกลับมาอยู่ในยุคต้าเฉียง เป็นยุคที่เรียกว่าสร้างชาติโดยอาหาร เธอมาอยู่ในร่างของบุตรสาวชาวนาคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกคนที่สี่ของตระกูลจิน มีชื่อว่าจิงถงหลุยเหมือนกันแต่ว่าจินถงหลุยคนนี้กลับฆ่าตัวตาย เพราะว่าโดนพี่ใหญ่ของตระกูลจิงหรือว่าเป็นพี่ชายของพ่อเธอ จับเธอไปขายให้เป็นเมียน้อยของช่างตีเหล็กซึ่งอายุสามสิบกว่า ตัวจินถงหลุยไม่ยอมก็เลยฆ่าตัวตาย ตัวพ่อซึ่งเป็นลูกคนที่สี่ก็มักจะโดนเอารัดเอาเปรียบ เพราะว่าในบรรดาลูกสี่คน พี่ใหญ่เนี่ยเหมือนเป็นพ่อ เพราะนั้นก็คือจะเอาเปรียบน้องคือที่นาทั้งหมดครึ่งหนึ่งก็เอาเป็นของตัวเอง อีกสามส่วนก็แบ่งส่วนหัวให้น้องสามคนน้องสองคน คนหนึ่งก็คิดจะเป็นบัณฑิตก็ไม่ได้สนใจอะไร อีกคนหนึ่งก็ไปแต่งงานกับตระกูลพ่อค้าที่ค่อนข้างจะร่ำรวย แต่ตัวเองมันก็มีนิสัยที่ไม่ดีคือมีนิสัยชอบการพนันชอบดื่มสุรา เพราะนั้นก็เลยทำให้ตัวพี่ใหญ่เนี่ยมักจะมาเอาเปรียบน้องชายคนเล็กซึ่งเป็นน้องคนที่สี่พูดง่ายๆคือมากดขี่มาเก็บเงินประมาณสองร้อยอีแปะเพื่อที่จะเป็นค่าเลี้ยงดูมารดา ตัวมารดาก็จะรักแต่ลูกชายคนโต ทำให้ครอบครัวเธอเนี่ยเหมือนกับโดนเอารัดเอาเปรียบ ถึงขนาดที่น้องชายของเธอ
ต้องโดนจับไปรับผิดแทนลูกของพี่ชายคนโตหรือลุงใหญ่ที่ไปฆ่าลูกชายของรองนายอำเภอจนโดนตีขาหักกลับมา
ในขณะที่ตัวของหญิงสาวบิดาป่วยไม่สามารถมีแรงไปทำนาได้ก็โดนอย่างลุงเนี่ยเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินค่าสินสอดทำให้ฆ่าตัวตายซึ่งด้วยความที่บิดาและมารดาของตัวจินถงลุยเป็นคนที่หัวอ่อนก็เลยทำให้โดนลุงใหญ่เนี่ยเอารัดเอาเปรียบเสมอเมื่อนางเอกกลับเข้าไปในร่างนี้สิ่งที่นางเอกอยากกินตอนแรกก็คือเนื้อเพราะว่าเธอมาจากยุคปัจจุบันเธอคิดว่าการกินเนื้อเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ที่ไหนได้ครอบครัวนี้มันยากจนกระทั่งพ่อของเธอในยุคนี้นะครับผมก็ขอยืมเนื้อจากลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็ไม่ให้ทำให้เธอเริ่มรู้แล้วว่าตระกูลนี้มันไม่ค่อยดีนะเป็นตระกูลที่เอาเปรียบพอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็เลยคิดที่จะหาเงินเพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปเงี้ยมันไม่ดีโดยความที่เธอมีฝีมือทางด้านแม่ครัวอยู่แล้วเธอก็เลยคิดจะทำร้านอาหารแต่ทีนี้เจ้าของร้านเดิมกับตัวมารดาเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารไม่อร่อยก็เลยทำให้คนในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือจนกระทั่งตัวนางเอกก็บอกโอเคจะลองทำอาหารให้ดูเธอก็เลยทำอาหารง่ายๆให้ครอบครัวกินก่อนครอบครัวกินแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยก็เลยทำให้บิดาเนี่ยยอมเชื่อถือเอาที่นาที่มีอยู่เนี่ยไปขายได้เงินประมาณสามตำลึงนางเอกก็เลยเอาเงินตรงนี้มาเพื่อที่จะลงทุนทำแผงอาหารขายซึ่งอาหารที่เธอทำตอนแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวเย็นแตงกวาดองตอนแรกเนี่ยตั้งราคาไว้ประมาณเจ็ดอีแปะ
พอนางเอกซื้อข้าวของติดต่อแผงที่จะขายของเรียบร้อยแล้ว
ในระหว่างที่เดินทางกลับมาจากตำบลเธอกับบิดาก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บโดนทิ้งอยู่ในพงหญ้า
ซึ่งชายหนุ่มคนนี้ก็คือพระเอกของเรื่องเล่นหลงเจินเล่นหลงเจินจริงๆ
เขาเป็นท่านอ๋องได้รับบาดเจ็บได้รับพิษทำให้ขาเดินไม่ได้ต้องใช้เวลาสี่สิบห้าวันในการสลายพิษถึงจะกลับมาเดินปกติได้แต่ว่าด้วยตัวที่เขาเนี่ยทนไม่ได้กับสายตาที่โดนดูถูกเหยียดหยามทนไม่ได้กับสายตาที่คนมองเห็นว่าเขาเป็นคนพิการแม้จะสี่สิบห้าวันก็ตามเขาก็เลยพาองครักษ์ออกมาท่องเที่ยวปรากฏว่า
โดนโจรป่าทำร้ายบาดเจ็บองครักษ์สองคนหนึ่งตายหนึ่งได้รับบาดเจ็บรีบหนีกลับไปยังเมืองหลวง
ในขณะที่พระเอกเนี่ยโดนจับนอกจากนั้นยังโดนจี้สกัดจุดใบ้อีกนางเอกซึ่งเก็บมาได้พอเก็บพระเอกกลับมาได้ตอนแรกคิดว่าเป็นคนขาพิการเป็นคนเป็นใบ้ก็เลยดูแลรักษาเพราะสงสารเหมือนคิดว่าน้องชายตัวเองก็ขาพิการด้วย
แล้วมันก็จะมีฉากที่ลุงใหญ่มาหาเรื่องที่บ้านนางเอกพระเอกก็เลยช่วยนางเอกเลยเผลอพูดออกมาก็เลยทำให้รู้ว่าจุดใบ้ของเขาคลายออกแล้วพอทุกคนถามว่าพระเอกเป็นใครพระเอกก็บอกว่าเขาเป็นท่านอ๋องแต่ไม่มีใครเชื่อกลับคิดว่าพระเอกเป็นคนที่สมองพิการแล้วพอจะถึงเวลาที่ขายก๋วยเตี๋ยวเย็นแตงกวาดองนางเอกก็เลยคิดจะตั้งราคาไว้ประมาณเจ็ดอีแปะแต่ว่าพระเอกซึ่งรับหน้าที่เขียนป้ายเพราะนางเอกบอกว่าในเมื่อพระเอกเป็นท่านอ๋องก็น่าจะเขียนตัวอักษรได้พระเอกกลับเขียนประมาณสิบอีแปะซึ่งเป็นการตั้งราคาตามที่นางเอกตั้งใจไว้เองแต่ว่ากลัวมันแพงไป แต่ถึงจะราคาสิบอีแปะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นแตงกวาดองของนางเอกก็ขายดีเพราะนางเอกจำกัดไว้ว่าวันหนึ่งจะขายแค่สี่สิบถ้วยเหมือนกับว่ามันเป็นของหายากให้คนอยากกินแล้วก่อนที่เธอจะขายจริงเธอก็มีการแจกให้ทุกคนลองชิม
คือให้คนมาชิม สามสี่ วันแล้วติดใจติดใจก็เลยเริ่มขายมันก็เลยทำให้เป็นของที่ใครๆก็มารอต่อคิวซื้อว่าพอเธอขายได้ดีเนี่ยข่าวมันก็จะไปรู้ถึงลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็พยายามที่จะมาขอสูตรเธอก็ไม่ให้แล้วก็มามีเรื่องทะเลาะเธอก็เลยถือปังตอเนี่ยไปขู่นะครับผมว่าจะจัดการอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอนว่าย่าก็มาด้วยก็โดนขู่กลับไปด้วย
แต่ตัวลุงใหญ่ก็ยังไม่ละความพยายามได้ออกอุบายให้ลูกสาวตนเองกับย่าเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้านนางเอกเพื่อที่จะขโมยสูตรก๋วยเตี๋ยว
ในทำนองเดียวกันตัวของลุงรองซึ่งเป็นคนที่ชอบพนัน แล้วเมียเป็นคนที่ทำการค้าก็เลยพยายามจะมาติดต่อพอรู้ว่านางเอกไม่พอใจพระเอกก็เลยเข้าไปหยิบอ่ามีดอิโต้ให้ซึ่งตอนนี้พระเอกก็นั่งอยู่บนรถเข็นซึ่งนางเอกเป็นคนออกแบบพูดง่ายๆคืออาศัยเงินจากที่ขายในช่วงแรกที่ขายได้ดีเนี่ยก็มาทำรถเข็นให้พระเอก ตรงนี้มันก็สะกิดความสงสัยของพระเอกด้วยว่าทำไมตัวนางเอกเป็นคนที่มีความกล้าเป็นคนที่มีความรู้ไม่ว่าจะการทำอาหาร ไม่ว่าจะการทำรถเข็นและสิ่งที่พระเอกมีความรู้สึกประหลาดประหลาดอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่นางเอกทำให้ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นแตงกวาดองไม่ว่าจะเป็นเป็ดสี่อย่างอะไรพวกนี้ที่นางเอกจะทำกินในชีวิตประจำวันเนี่ยพระเอกเหมือนเคยกินมาก่อนซึ่งคนที่เคยทำมาให้เขากินก็คือคนที่เป็นพี่สะใภ้ของเขาซึ่งถือว่าเป็นหญิงสาวที่มีฝีมือการทำอาหารอันดับหนึ่งของต้าเฉียงแล้วเขาก็จับความได้ว่าตอนที่น้องชายเนี่ยถามว่าทำไมที่นางเอกพอตายแล้วฟื้นขึ้นมาทำไมเก่งกาจจริงนางเอกก็ตอบไว้ว่าเออเรียนวิชาจากเทพในความฝันตัวน้องชายก็บอกว่าเป็นเทพเต่าเพราะอ่านหนังสือเทพเต่าตะลุยยุทธภพมาเป็นหนังสือนิยายซึ่งพระเอกก็ขำทำให้ตรงนี้พระเอกก็เริ่มสงสัยนางเอกเรื่อยๆมันจะมีฉากที่พระเอกเนี่ยพอจุดใบ้คายก็เริ่มคุยได้ซึ่งนางเอกตรงนี้ก็จะสังเกตถึงสายตาของพระเอกหลายครั้งไม่ว่าเธอจะทำอาหารอะไรไม่ว่าเธอจะพูดว่าเรียนรู้วิชาจากในความฝันแล้วน้องบอกเป็นเทพเต่านางเอกก็จะเห็นถึงสีหน้าของพระเอกว่าเหมือนไม่ยินยอมพร้อมใจทั้งทั้งที่เหมือนว่าเธอเป็นคนที่มีบุญคุณนางเอกก็จะคืนเคืองนิดนึงนะครับพอพระเอกพูดได้นางเอกก็ต้องระวัดระวังตัว แน่นอนว่าโดยชื่อเสียงของนางเอกที่ทำอาหารได้ดีแล้วประกอบกับมันจะมีพ่อค้าตระกูลเจ้าอยู่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นญาติกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็เคยช่วยเหลือนางเอกมาเคยช่วยเหลือครอบครัวนางเอกมาพอรู้ว่านางเอกเนี่ยทำอาหารดีทำอาหารอร่อยแล้วพอรู้ว่าตัวพ่อค้าเจ้าซึ่งเป็นพี่เขยตัวเองต้องการที่จะหาคนครัวมาทำอาหารรับรองแขกที่มาจากต่างแดนก็เลยมาติดต่อนางเอกพอพ่อค้าเจ้าเนี่ยได้เห็นถึงอาหารที่นางเอกทำได้กินด้วยนะก็มีความรู้สึกชอบเลยจ้างนางเอกยี่สิบตำลึงนางเอกเนี่ยอยากทำพ่อนางเอกตอนแรกคิดจะปฏิเสธแต่นางเอกเนี่ยก็เหมือนกับว่าพยายามส่งสายตาขัดขวางจนพระเอกเนี่ยก็ช่วยพูดให้จนสุดท้ายก็ได้งานนี้มาพอนางเอกไปทำอาหารให้ปุ๊บปรากฏว่าระหว่างที่นางเอกเดินทางกลับกับโดนคนร้ายจับตัวไปแต่ตอนที่นางเอกไปเนี่ยไปคนเดียวไงพระเอกก็มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจพระเอกก็เลยบอกไปว่า ก่อนไปนะให้เอาผู้สัญญาณไปด้วยแล้วถ้าเกิดมีอะไรก็ให้ร้องเรียกชื่อเขาดังๆซึ่งพอนางเอกโดนจับตัวไปปุ๊บผู้สัญญาณมันหยิบไม่ได้เพราะมือเนี่ยโดนมัดและแน่นอนว่าคนจับตัวไปจริงๆเนี่ยเป็นลูกชายของลุงรองที่ต้องการจะมาขโมยสูตรหมี่เย็นของเธอพอได้สูตรได้เงินไปแล้วแต่ว่าไอ้คนติดตามเนี่ยมันพยายามจะข่มขืนเธอเพราะมันเล็งเห็นแล้วว่าถ้าได้ตัวนางเอกนางเอกก็ต้องไปเป็นเมียมันต้องไปทำอาหารต้องไปเลี้ยงดูมันมันจะได้นอนกินนอนกินสบายๆก็พยายามจะปล้ำนางเอกนางเอกที่ดิ้นรนหนีก็เลยร้องเรียกชื่อของพระเอกพระเอกเนี่ยพอพิษหายแล้วก็เดินได้เพียงแต่ว่ายังแกล้งฟอร์มอยู่ก็คือไม่อยากจะแจกนางเอกไปนะครับเพราะนั้นพอพระเอกเนี่ยเดินได้พระเอกรู้ว่านางเอกหายไปก็อาศัยสุนัขดมกลิ่นผู้สัญญาณก็คือพระเอกก็จะมีผู้สัญญาณนางเอกก็จะมีผู้สัญญาณก็ทำให้สุนัขเนี่ยได้กลิ่นก็พาไปใกล้ๆแล้วพอได้ยินเสียงนางเอกร้องพระเอกก็พุ่งเข้าไปช่วย ตอนที่เอกพุ่งเข้าไปช่วยเนี่ยเห็นนางเอกเสื้อผ้าหลุดลุ่ยเห็นอีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะข่มขืนนางเอกพระเอกก็เลยจัดการกระทืบอีกฝ่ายหนึ่งจนปางตายแล้วก็กอดนางเอกจนเผลอจูบนางเอกซึ่งนางเอกก็จูบตอบนะครับอ่าตรงนี้มันเป็นฉากเลิฟซีนที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้ใจกันซึ่งจริงๆก็คือพระเอกมารู้ใจตั้งนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่านางเอกเนี่ย เพิ่งจะรู้ใจตนเองว่าโอเคชอบพระเอกเหมือนกัน แล้วแต่ทีเนี้ยพ่อแม่ผู้ใหญ่บ้านอะไรที่ตามมาชาวบ้านที่ตามมาก็เห็นฉากนี้พอดีปุ๊บก็เลยทำให้ชื่อเสียงของนางเอกเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าผู้หญิงที่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยจูบกับผู้ชายเนี่ย มันทำให้แต่งไม่ออกเพราะเธอก็มีคดีเก่าอยู่แล้วก็คือคดีที่หนีงานมั่นก็แต่งไม่ออกแล้วรอบนึงยิ่งมาเจอคดีพระเอกอีกก็ยิ่งแต่งไม่ออกสุดท้ายแม่ของนางเอกก็เลยไปคุยกับนางเอกว่าเออให้แต่งงานกับพระเอกไหมซึ่งนางเอกก็ลังเลอยู่บอกขอเวลาคิดอยู่สามวันแล้วทีนี้นางเอกฝันร้ายเพราะว่าไปฝันถึงเหตุการณ์ที่ไอ้ลูกน้องคนนั้นเนี่ยพยายามจะข่มขืนมันเป็นหมูอ้วนโสโครกเนี่ยประมาณนี้นางเอกก็ฝันพอตื่นขึ้นมาก็เห็นพระเอกกำลังไล่ลำวรยุทธ์ก็มีความรู้สึกว่าถ้าต้องแต่งงานจริงแต่งงานกับพระเอกก็ดีเหมือนกันจริงๆเธอก็ชอบพระเอกไงก็เลยตัดสินใจเป็นคู่หมั้นกัน
พระเอกก็ชอบนางเอกอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าเขาจะบอกตัวเองว่าเขาเป็นท่านอ๋องน้อยอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงแต่ก็ไม่มีใครเชื่อถือเพราะไม่มีใครคิดหรอกว่าชายหนุ่มพิการที่เป็นใบ้และเดินไม่ได้ในตอนแรกใส่เสื้อผ้ามอซอนะครับผมจะเป็นท่านอ๋องน้อยได้นางเอกก็เลยวางแผนต่อไปอาหารที่นางเอกทำต่อมาก็คืออาหารตระกูลเต้าหู้เพราะว่ามันเปลี่ยนฤดูแล้วและที่สำคัญคือไอ้ก๋วยเตี๋ยวเย็นแตงกวาดองที่เธอทำเนี่ยในช่วงที่เธอพักรักษาตัวเนี่ยลุงใหญ่ซึ่งอาศัยท่านย่ากับบุตรสาวตัวเองมาขโมยสูตรก็มาเปิดร้านลุงรองที่ได้สูตรไปก็ไปเปิดร้านอีกทำให้นางเอกขายไม่ได้นางเอกก็เลยเปลี่ยนเป็นเต้าหู้แล้วประกอบกับว่ามันเปลี่ยนจากฤดูร้อนเป็นฤดูหนาวแล้วเพราะนั้นคืออาหารต่อไปที่ขายเนี่ยมันควรจะเป็นอาหารที่อบอุ่นเธอก็เลยคิดทำเต้าหู้เต้าหู้เหม็น แล้วก็น้ำเต้าหู้ออกมาขายไง แล้วเธอก็ยังทำเครื่องปรุงรสก็คือพวกน้ำจิ้มน้ำซอสอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีเจ้าอื่นก็มีนะแต่ว่ารสชาติของเธอเนี่ยมันดีกว่าเธอก็เลยพยายามทำตรงนี้ขาย
แล้วก็ได้เถ้าแก่เจ้าที่ได้ชิมน้ำปรุงรสของเธอมาร่วมทุนทำกิจการด้วยกัน
พระเอกก็พยายามสร้างกิจการซึ่งตอนนี้พระเอกก็อยู่กับนางเอกไปเรื่อยนะไม่ได้คิดจะกลับบ้านไม่คิดจะอะไรเพราะมีความคิดอย่างเดียวก็คือว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่เขาจะหาโอกาสศพเนี่ยแต่งงานกับนางเอกก็เอานางเอกไปเมืองหลวงให้ได้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากจากกับนางเอกก็เลยต้องอาศัยประวิงเวลาและทีนี้เองอยู่ดีวันดีคืนดีมันก็จะมีแขกผู้สูงส่งเนี่ยมาจากเมืองหลวง นายอำเภอก็เลยต้องมาตามนางเอกไปเพราะว่านางเอกเนี่ยมีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วก็มีคนที่รู้จักเนี่ยเคยมากินอาหารของนางเอก ก็บอกว่านางเอกทำอาหารดีนางเอกก็เลยไปทำอาหารที่จวนนายอำเภอแต่ก่อนที่นางเอกจะทำเนี่ยตอนที่นางเอกไปก่อนคืนนึงก็คือไปกับพระเอกสองคนเพราะว่าจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วที่เคยโดนฉุดเนี่ยนางเอกก็ไม่กล้าไปคนเดียวก็เลยไปกับพระเอก ในตอนกลางคืนเนี่ยพระเอกก็ไปเห็น รถม้าเห็นม้าแล้วก็ฉุกใจคิดได้ว่าน่าจะเป็นคนคนนี้และยิ่งได้รับฟังจากคนของนายอำเภออีกว่า คนที่มาเป็นแขกสูงศักดิ์เนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ชอบกินปลาเพราะหน้าตาประหลาดพระเอกก็เลยเดาได้แล้วว่าเป็นใครพระเอกก็เลยขอแยกไปสืบก่อนว่าใช่จริงหรือเปล่าและก็เป็นจริงอย่างที่พระเอกคิด แต่ในระหว่างที่นางเอกกำลังทำกับข้าวมันก็จะมีชายหนุ่มอายุสามสิบเนี่ยได้กลิ่นแล้วเข้ามาดูแล้วขอกินอาหารซึ่งตอนนั้นนางเอกเนี่ยก็ไปเจอพริกซึ่งในนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่านางเอกเนี่ยเคยเจอแต่พริกเสฉวนซึ่งไม่มีความเผ็ดเท่าไหร่ไม่ใช่รสชาติเผ็ดอย่างที่นางเอกต้องการพอนางเอกเนี่ยไปเจอพริกที่แบบเป็นพริกจากอ่า แดนใต้แล้วกันนะซึ่งมันมีความเผ็ดกว่านางเอกก็เลยมาทำส่งกลิ่นหอมกลิ่นอะไรพวกนี้ก็เลยทำให้คนคนนั้นเนี่ยพอใจคนคนนั้นเนี่ยกินหอยผัดพริกเนี่ยไปประมาณสักครึ่งจานแล้วก็ส่งเสียงชมมามากมายแล้วก็บอกความเป็นจริงว่าเขาเนี่ยเป็นแขกสูงศักดิ์ที่โดนเชิญมาซึ่งตอนนั้นพระเอกก็กลับมาเจอปุ๊บพระเอกก็เลยคุกเข่าแล้วก็ขอคารวะฮ่องเต้ซึ่งชายคนนั้นก็คือฮ่องเต้นางเอกที่งงๆก็ไม่คิดว่าชายคนนั้นจะเป็นฮ่องเต้และก็ไม่เคยคิดเลยว่าที่พระเอกพร่ำบอกตลอดเวลาว่าตัวเองเป็นท่านอ๋องน้อยเนี่ยมันเป็นความจริง ถึงขนาดเธอเคยย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดพระเอกเป็นท่านอ๋องน้อยเธอก็เป็นชายาท่านอ๋องสิเพราะนั้นเมื่อเราทราบความเป็นจริงนางเอกก็เลยต้องคุกเข่าแต่เนื่องจากไม่ค่อยรู้มารยาทก็เลยทำอะไรโกโก้ไปบ้างให้พระเอกสั่งสอนแต่ทีนี้เองฮ่องเต้ไม่ได้มาคนเดียวฮ่องเต้ก็พาองค์หญิงซึ่งเป็นพี่สาวมาด้วยพี่สาวเนี่ยเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเบื่ออาหารนางเอกก็เลยทำอาหารให้พี่สาวฮ่องเต้หรือองค์หญิงเนี่ยนะครับผมเกิดการอยากอาหารแล้วกินไปเป็นโจ๊กรสเผ็ดนะครับที่ใส่หอยนะถ้าจำไม่ผิดนะก็เลยทำให้ตัวองค์หญิงเนี่ยประทับใจในตัวนางเอกและในระหว่างที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยกำลังจะกลับไปกินข้าวนะครับผมซึ่งเหมือนเป็นเรื่องปกติไงก็มาเจอกับเจ้าเมืองเจอกับนายอำเภอแล้วก็เจอกับผู้ช่วยนายอำเภอที่ตามตัวนางเอกมา พอเจ้าเมืองเนี่ยเห็นพระเอกก็คุกเข่าทำให้ทุกคนรู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นท่านอ๋องจริงๆ พระเอกก็เลยสั่งให้สืบสวนคดีสองคดีคดีแรกก็คือคดีโจรภูเขาที่จับตัวพระเอกไปคดีที่สองก็คือเป็นคดีของน้องชายนางเอกที่โดนตีขาหักเพราะความเข้าใจผิดต้องไปรับโทษแทนลูกชายของลุงแน่นอนว่าพอทุกอย่างคลี่คลายปุ๊บฮ่องเต้ก็เลยกลับเมืองหลวงก็ต้องการที่จะเอานางเอกไปด้วยเพราะต้องการที่จะเอานางเอกไปทำอาหารให้กับพี่สาวตนเองซึ่งเป็นองค์หญิงพระเอกก็เลยกลับไปด้วยแน่นอนว่าพอกลับไปฮ่องเต้ก็พระราชทานสมรสให้แต่ว่าการเดินทางของนางเอกจะช้ากว่าพระเอกนิดนึงเพราะว่านางเอกเนี่ยต้องไปกับขบวนองค์หญิงไงเพราะว่าองค์หญิงไม่สบายก็เลยเดินทางช้าใช้เวลาสองเดือนพระเอกกลับไปถึงก่อนคนในจวนก็สงสัยว่าคุณหนูตระกูลจินที่ฮ่องเต้พระราชทานสมรสเนี่ยเป็นใครก็เลยถามพระเอกพระเอกก็เลยบอกว่าโอเคเป็นคนที่ช่วยชีวิตมีบุญคุณอะไรเงี้ยซึ่งครอบครัวทั้งสองนี้ก็ไม่คิดอะไรก็ยอมรับนางเอกไปแล้วก็มีการแต่งงานแต่ก่อนแต่งงานเนี่ยพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าอาหารทุกอย่างที่เขาเคยกินทุกสิ่งทุกอย่างที่นางเอกเคยพูดไม่ว่าจะเป็นขงเจื้อไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกเนี้ยเขาเคยได้ยินแล้วนะมาจากพี่สะใภ้ของเขานางเอกก็เลยคิดว่าพี่สะใภ้ของตนเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ย้อนเวลามาเหมือนกันพอนางเอกไปถามปรากฏว่าไม่ใช่แล้วนางเอกก็พยายามจะสืบจนสุดท้ายเนี่ยสืบไปสืบมาถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วพี่สะใภ้เธอเนี่ยเรียนอาหารมาจากอาจารย์คนหนึ่งซึ่งอาหารทุกอย่างมันเป็นอาหารตระกูลจินจากร้านจินหยวนซึ่งบิดาของนางเอกในชาติที่แล้วนะก็คือเป็นคนสอน หรือป้าป๋าเอาง่ายๆนางเอกก็เลยพยายามจะหาตัวอาจารย์ก็เลยก็เลยถึงขนาดยอมคุกเข่าให้กับพี่สะใภ้พี่สะใภ้เนี่ยก็เจอ ตัวนางเอกคุกเข่าให้ก็ตกใจถึงแม้จะไม่ค่อยชอใจน้องสะใภ้นะครับที่ว่าเด่นกว่านะแล้วก็เจอสามีตนเองกับพระเอกเนี่ยมาเห็นพอดีก็เลยจำใจต้องพานางเอกไปเจออาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพบปะใคร พอได้เจอนางเอกปุ๊บก็รู้ทันทีว่าอาจารย์คนนั้นจริงๆก็คือพ่อของนางเอกซึ่งย้อนเวลามาเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันก็คือตัวนางเอกเนี่ยตายแล้ววิญญาณมาเข้าร่างลูกสาวของตระกูลจินในขณะที่ตัวของพ่อเนี่ยมาทั้งตัวแล้วมาก่อนตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้วก็เลยสั่งสอนตัวพี่สะใภ้เป็นลูกศิษย์เพราะว่าเป็นการทดเชยความคิดถึงลูกสาวตนเอง พอนางเอกได้เจอพ่อตนเองแล้วใช่ไหมก็รับพ่อเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยไงกลายเป็นพ่อบุญธรรมไปก็เรียกป้าป่านะครับผมแล้วก็เธอก็เปิดร้านอาหารมากมายอ่ะไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าร้านหม้อไฟแบบบุฟเฟ่ชาบูชาบูที่เรากินกันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารชั้นสูงสำหรับขุนนางพูดง่ายๆก็คือเธอก็ค่อนข้างที่จะร่ำรวยนะครับผมจากธุรกิจมากมายเรื่องราวเนี่ยมันก็จะจบหลังจากที่เธอเนี่ยคลอดลูกแล้วผ่านไปหนึ่งปีเธอก็จะได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้เนี่ยให้เปิดสำนักสอนอาหารแล้วก็จะมีการรับศิษย์รุ่นแรกส่วนน้องชายที่ขาหักก็มาถึงเมืองหลวงก็รักษาจนขาหายดีก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขาชอบที่พูดตรงก็คือคอยช่วยงานนางเอกมาตั้งแต่สมัยอยู่ที่บ้านนอกนะครับหอบหิ้วกันมาจนถึงเมืองหลวงนะมันก็เป็นการจบเรื่องราวอย่างสุขสมนะครับผมสำหรับเรื่องตำรับรักชายากระทะเหล็ก สำหรับเรื่องตำรับรักชายากระทะเหล็กนะครับผมมันก็เป็นเรื่องสั้นระดับกลางนะที่ถือว่าอ่านสนุกนะครับผมอ่านได้เพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากมายในเรื่องไม่มีปริศนาอะไรมากมายอ่านเอารอยยิ้มอ่านเอาเสียงหัวเราะแล้วกันนะถึงแม้ว่าเรื่องเนี่ยมันจะมีพล็อตมากมายนะเท่าที่ฟังไปแต่มันก็ไม่หนักหนามากมายทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถแก้ไขและคลี่คลายได้ง่ายๆเพราะว่าตามความยาวของเล่มเนี่ยมันประมาณสัก สามร้อยกว่าหน้าเนี่ยสามร้อย สามร้อยสี่สิบหน้านะครับผมเนี่ยมันก็มีรายละเอียดประมาณนี้มันก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าเป็นอยู่ในช่วงของความยาวที่เรียกได้ว่า มันพออ่านได้โดยที่มีรายละเอียดในระดับหนึ่งนะ มันไม่เหมือนกับเรื่องสั้นที่ประมาณเกือบสองร้อยหน้าเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรทำให้อ่านแล้วมันไม่ค่อยอินเพราะนั้นเรื่องที่มีความยาวระดับเนี้ย มันทำให้เราอ่านแล้วมีความรู้สึกอินมีความรู้สึกมีความสนุกและคล้อยตามไปกับมันได้ คือในเรื่องมันมีรายละเอียดในระดับที่เราโอเค พอจะอินไปกับมัน และก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องยาวมากมายหรือมีเนื้อเรื่องหนักหัวอย่างเรื่องยาวเป็นสิบสิบเล่มอย่างที่เคยอ่านเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันจึงอ่านสนุกอ่านได้เพลินๆในยามที่เราอยากได้เรื่องสั้นเรื่องที่สบายใจเรื่องนึงมาอ่านตัวละครของพระเอกกับนางเอกนะครับผมก็นางเอกก็เป็นสไตล์ใจกล้าบ้าบิ่นนะเพราะว่าเป็นคนมาจากยุคปัจจุบันแน่นอนแล้วก็ทำอาหารเก่งในเรื่องนี้มันก็จะมีอาหารมากมายที่เธอทำ เรียกได้ว่าเล่มนี้มันมีอาหารมา ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิดที่เธอทำเนี้ยนะครับผมอย่างงานเลี้ยงวันเกิดที่ประชันกับอ่าพี่สะใภ้คนรองก็ทำอาหารมาสิบอย่างมันก็จะมีอะไรในระดับหนึ่งอาหารที่นางเอกทำเป็ดสามอย่างขนมหวานที่นางเอกทำอย่างเงี้ยอ่าเป็นพวกขนมไหว้พระจันทร์อะไรพวกเนี้ยหรืออะไรพวกนี้คือมันก็มีอาหารหลายๆอย่างนะในเล่มนี้ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องสั้นแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารค่อนข้างเยอะ เทียบกับเรื่องยาวหลายๆเรื่องไล่เลยทีเดียว สำหรับคนที่ชอบอาหารนะครับผมก็สามารถจินตนาการไปกับอาหารที่นางเอกทำได้ว่าเมนูนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงซึ่งคนเขียนก็ได้ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับอาหารตรงนี้ไว้ด้วยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกอินและก็อยากกินในบางเมนูนะครับสำหรับพระเอกก็เป็นสไตล์จอมยุทธทั่วไปเป็นท่านอ๋องทั่วไปนะครับเก่งกาจมีฝีมือเพียงแต่ว่าที่โผล่มาเนี่ยในฉากที่ตกอัพต้องกลายเป็นคนพิการให้นางเอกช่วยเหลือ แล้วพอหายแล้วก็แกล้งฟอร์มว่าไม่หายเพราะว่าอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับนางเอกเป็นคนที่รู้ใจตัวเองค่อนข้างเร็วรู้ว่าชอบนางเอกก็แกล้งเดินไม่ได้ต่อไปเพราะว่าไม่อยากจะรีบร้อนจากไป แล้วก็ปกป้องนางเอกนะครับอ่าลักษณะของผู้เอกก็คือบางครั้งเนี่ยก็ต่อปากต่อคำนางเอกนิดๆแล้วก็รู้ใจนางเอกพอตอนรักกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทั่วๆไปก็คือสวีทกันถือว่าเป็นบุคลิกของพระเอกทั่วๆไปนะแต่ก็อ่านทำให้มันดูมีความรู้สึกมันฟินๆสนุกๆได้สำหรับตัวเองอันนี้ มันก็จะมีรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับผมในเรื่องนี้ที่ทำให้อ่านสนุกอ่านตลกและขบขันสำหรับคนที่อยากได้เรื่องสั้นขนาดกลางไม่ยาวมากเกินไป และก็ไม่สั้นมากจนเกินไปเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสนุกนะครับผมอ่านได้เพลินสนุกจนจบ แรงเนี่ยผมให้อยู่แล้วครับยังไงก็ให้ B บวก B บวกนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับเรื่องขนาดนี้คืออ่านแล้ววางไม่ลงไงแต่ถามว่าทำไมไม่ให้ A เพราะว่าตอนที่อ่านเนี่ยผมมีความฉุกคิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมว่าถ้าเกิดมันเป็นตรงนี้มันจะตลกมากเลยนะเพียงแต่ว่าคนเขียนเขาไม่ได้คิดไงก็คือเรื่องของพี่สะใภ้ พี่สะใภ้ซึ่ง ที่ผมคิดก็คือไม่ได้วางเพราะว่าเป็นตัวอิจฉาเป็นตัวประชันนะตอนที่ผมอ่านเนี่ยพอมีความรู้สึกว่าตัวพี่สะใภ้อะที่บอกว่ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารที่นางเอกทำรู้นู่นรู้นี่นะครับผมผมก็คิดในใจนะครับว่าตัวพี่สะใภ้คนนี้ถ้าเกิดมันเป็นพ่อของนางเอกเนี่ยวิญญาณมาเข้าร่างผู้หญิงเนี่ยกลายเป็นลูกสาวตระกูลเสนาบดีต้องมาแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยมันจะฮากิ้งขนาดไหนแต่เสียดายครับคนเขียนตรงนี้ไม่ได้มาใส่ตรงนี้ไว้ให้กลายเป็นว่าเป็นลูกศิษย์แทนผมก็เลยมีความรู้สึกเสียดายนะถ้าเกิดเป็นพ่อนางเอกเนี่ยคงจะสนุกพิลึกนะ เรื่องราวอาจจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะแต่ก็ดีนะครับที่เขาให้มันจบแบบ happy ก็คือให้นางเอกได้เจอพ่อ ในร่างเดิมนะครับย้อนเวลามาก่อนสิบห้าปีในร่างปกตินะไม่ได้ตายแค่หลงยุค มันก็โอเคนะเพียงแต่ว่าผมคิดไปคิดอีกแบบนึงไงมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเออพี่สะใภ้เนี่ยเป็นคุณพ่อที่วิญญาณมาเข้าร่างผู้หญิงต้องมาแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สนุกบันเทิงกว่านี้นะครับผมอ่าอันนี้คือจินตนาการของตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้มันแค่ B บวกพอเพราะผมคิดว่าถ้าอีกแบบนึงเหมือนน่าสนุกกว่านี้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งโดยรวมก็คือว่าสำหรับเรื่องตำรับรักชายยากระทะเหล็กมันเป็นเรื่องที่สนุกอ่านได้อ่านเพลินสำหรับคนที่อยากได้เรื่องสั้น เรื่องที่ไม่ยาวมากอ่านในวันว่างอ่านรวดเดียวจบอ่านแล้วอมยิ้มไปอ่านแล้วสนุกสนานไปกับมันไม่เครียด ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับที่ควรจะสรรหามาอ่านนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ